สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง PK Street Workout เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาทำ vlog 1วันว่าผมฝึกอะไรบ้างเล่นอะไรบ้างประมาณครับเอาตั้งแต่อยู่ห้องยันไปสวนไปที่ฝึกเลยครับว่าผมเล่นอะไรบ้างประมาณนี้ โอเคครับก็มาดูครับว่า ก่อนไปเดี๋ยวผมทำอะไรก็จะกินข้าวก่อนไปนะครับ ก็จะมีกาแฟด้วย ก็ถ้าเราไม่กินข้าวเราก็จะไม่มีแรงในการเล่นนะครับ ต้องเติมพลังงานก่อนนะครับ ก็จะมีข้าวผัดกับ อเมริกาโน่อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กินเพื่อเอาแรงครับ เพื่อจะไปฝึก
Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear.
เมื่อมาถึงสวนก็อันดับแรกก็เราต้องวอร์มก่อนเล่นฟรีสไตล์หรือเล่นท่าค้างก็เดี๋ยวผมจะวอร์มนิดๆหน่อยๆก่อน เดี๋ยวเบอร์ สอนก่อน เราเหวี่ยงแบบว่าเราฝึกเหวี่ยง ท่าประจำของเราหรือแบบ ท่าที่เราอยากได้อะก็ฝึกเดี๋ยวผมมาเล่นเบาๆก่อน
I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Yeah. Don't need an old man. Down, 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 do you know? I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulder.
ผมก็จะฝึกท่าค้างปกติของผมก็ฝึกประมาณนี้เป็นท่าค้างบวกคอมโบไปด้วย โอเค ยังไม่ถึงพอ คอมโบที่สอง ฝึกท่าค้างไปเรื่อยๆ หนักฝึกต่อ สุดท้ายก็มาลองเล่นเซตนิดๆหน่อยๆครับปั๊มเอาแรงนิดนึง โอเคเอาเลย โอเคครับผมก็จะเล่นประมาณนี้ครับว่า1วันฝึกอะไรบ้างก็ประมาณนี้อาจจะแบบไม่ได้เล่นทุกวันนะอาจแบบว่า1อาทิตย์เล่นประมาณ2-3 ครั้งไอ้2-3 วันก็เล่นประมาณนี้ครับ ไม่หนักมากเอาที่เราไหวก่อนอันดับแรกก็เราก็ต้องแบบว่ามาเล่นก็มีการยืดเบาๆก่อนแล้วก็มาเล่นฟรีสไตล์นิดๆหน่อยแล้วก็เป็นท่าค้างแล้วก็จะมีอะไรเรียกว่าอะไรวะ เซตเบาๆอะไรประมาณนี้ก่อนเอาเท่านี้ครับเพราะว่าแรงของเราเล่นไม่ถึง2-3 ชั่วโมงก็หมดแล้วประมาณนี้ครับใครชอบคอนเทนต์เนี่ยแบบว่านี่ก็ฝากคอมเมนต์หรือฝาก ฝากติดตามด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปเจอไป
I'm brushing away.